ในส่วนของหกผู้เล่นคนแรกของทั้งสองทีมนะครับ สโคลอฟครับ อีกหนึ่งคนที่ได้เริ่มต้นหกคนแรกนะครับ
อายุรักษาแก้วครับ หมายเลขเจ็ดครับเจ้าเจี๊ยบครับณัฐพลกล้าหาญหมายเลขสิบสามครับดาเลครับดาวุฒิบุญ
นักตบบีหลังจากทีมชาติมองโกเลียครับ แปดต่อสาม อืมเสิร์ฟกระแทกมา โอ้ดาวุฒยังเกี่ยวทัน เดินเข้าไปก่อนครับอนุรักษ์พันรำ หัวเสาอู้บอลมันต่ำครับบอลมันต่ำต้องบอกแบบนั้นครับหนียากครับลูกแบบนี้
แล้ววิ
อาจจะติดภารกิจไม่สามารถเดินทางมาวันนี้ได้ครับ ตีลูกนี้เน้นๆนี่ครับ จุดขายครับของจิรายุรักษาแก้วครับลูกเก็บ
กีฬารับจับมือแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันครับ
กับ โค้ชปักคิวอนครับ หน้าซับโค้ชทีมชาติไทยครับเข้ามาชมมาเชียร์ ก็หลายๆคนยังอยู่ในข่ายที่จะเรียกเข้าไปแคมป์ทีมชาตินะครับ เอาทางภูติดลลงมาครับทางประเสริฐ อาซีเบครับจำเสิร์ฟลูกนี้ จักรภพแล้วมาเลยครับทับบีตรงกลางของณัฐพลกล้าหาญ จิรายุสามต่อสี่ วันแรกของอนุรักษ์มองแล้วครับแล้วอนุรักษ์มาเองโอ้โห
โอ้โห
นี่ครับอันรำ
ปีนี้มีโดนี่ปีที่แล้วนี่ฟาฮานมาก็เฉิดฉายเหมือนกันครับ
อินโดนีเซียเหมือนกันด้วยครับ ฟิลิปปินส์ก็ดีครับผู้เล่นบางคนของฟิลิปปินส์ครับ ครั้งหนึ่งก็เคยใช้บริการพวกผู้เล่นเวียดนามนะครับ หลังๆ